ช่วงสาระน่ารู้จากสอาด สเตชั่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงฟ้ารดาเขื่อนแก้วม.2/9 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง อดทน มีพละกำลังในการทำงาน มีอารมณ์และจิตใจที่แจ่มใสเบิกบาน กระฉับกระเฉงตลอดเวลา มีความคิดที่ฉับไว ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน การออกกำลังกายยังช่วยให้บุคลิกภาพรูปร่างสง่างาม ทุกอย่างก้าวกระโดด เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง เมื่อรูปร่างได้สัดส่วนที่สวยงาม การสร้างแรงจูงใจในการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มต้นต้องมีกำลังใจที่แน่วแน่ ควรให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สร้างความรู้สึกที่ดีให้กับเพื่อน ชักชวนไปออกกำลังกายด้วยกัน ความสุขจากการออกกำลังกายหาได้ไม่ยาก เพียงแค่สร้างความพร้อมที่จะเริ่มต้นออกกำลังกายอย่างถูกต้อง ทดสอบสัมพันธภาพก่อนออกกำลังกาย การทดสอบสัมพันธภาพร่างกายรวมทั้งการตรวจสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งที่พึงกระทำก่อนการออกกำลังกายเป็นเพราะการออกกำลังกายนั้น ร่างกายจะต้องทำงานมากกว่าภาวะปกติ ผลการทดสอบสัมพันธภาพร่างกายก่อนการออกกำลังกายจะเป็นตัวชี้วัดว่าควรออกกำลังกายแบบใด หนักแค่ไหน ใช้เวลาเท่าไหร่ บ่อยแค่ไหน และควรมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำหรือจัดโปรแกรมการออกกำลังกาย จะทำให้สามารถออกกำลังกายได้อย่างมั่นใจและถูกต้องตามหลักวิชาการมากขึ้น การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพควรมุ่งหวังให้เกิดการเพิ่มสัมพันธภาพทางร่างกายทั้ง 5 ด้าน ได้แก่ 1. ประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจและปอด โดยถ้าหัวใจ ปอด และระบบไหลเวียนของเลือดสมบูรณ์แข็งแรงจะช่วยให้ไม่เหนื่อยง่าย จึงป้องกันและรักษาโรคหัวใจขาดเลือดได้ 2. ความแข็งแรงของข้อต่อและเส้นเอ็น โดยต้องการให้ข้อต่อและเอ็นที่ยึดข้อต่อต่อตัวอ่อนและยืดหยุ่น ป้องกันการติดยึดของข้อต่อและภาวะข้อเสื่อมเมื่อถึงวัยกลางคนและวัยสูงอายุ 3. ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ 4. ความอดทนของกล้ามเนื้อเพื่อลดอาการเมื่อยล้าในชีวิตประจำวัน 5. มีสัดส่วนของร่างกายที่เหมาะสม รวมทั้งสัดส่วนไขมันของร่างกายที่ไม่มากเกินไป ออกกำลังกายแค่ไหนถึงจะดี การออกกำลังกายควรเริ่มด้วยการออกกำลังกายแบบเบาๆ และค่อยๆเพิ่มความหนักขึ้น โดยใช้ชีพจรเป็นตัวกำหนดความหนัก ควรเริ่มต้นออกกำลังกายที่ความหนัก 60% หรือขนาดเบาก่อน เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัว รับงานที่ค่อยๆหนักขึ้นได้ แต่ไม่ควรหนักเกินไป เพราะจะเกิดการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยได้ การออกกำลังกายที่เบาเกินไป เช่นไม่ถึง 50% ของชีพจรสูงสุดก็ไม่เกิดผลดีต่อร่างกาย เพราะร่างกายไม่เกิดการปรับตัว ปกติร่างกายจะมีขบวนการการใช้พลังงาน การกำจัดของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญพลังงานเป็นขั้นตอนตามความหนักเบา จากกระบวนการใช้ออกซิเจนไปจนถึงกระบวนการไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ 85-92% จนถึงจุดที่ร่างกายต้องใช้พลังงานมากจากการสลายไขมัน ซึ่งให้พลังงานต่อกรัมมากที่สุดพบว่าสามารถใช้พลังงานในระดับนี้มีปัจจัยทางพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ขั้นตอนการออกกำลังกาย โดยทั่วไปการออกกำลังกายสามารถแบ่งได้ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ช่วงอบอุ่นร่างกาย ก่อนที่จะออกกำลังกายต้องอบอุ่นร่างกายก่อน เช่น ถ้าจะออกกำลังกายด้วยการวิ่ง ก็ไม่สมควรที่จะลงวิ่งทันที เมื่อไปถึงสนามควรจะอุ่นร่างกายเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นก่อนอย่างช้าๆ เช่น การเคลื่อนไหวร่างกายสะบัดแข้งสะบัดขา แกว่งแขนวิ่งเหยาะอยู่กับที่ช้าๆ ชั่วระยะเวลาหนึ่งก่อนแล้วจึงออกวิ่ง การอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายเป็นขั้นตอนแรกที่จะต้องกระทำ ขั้นตอนที่ 2 ช่วงการออกกำลังกาย เลือกใช้กิจกรรมที่ชอบและเหมาะสมกับสภาพร่างกาย เช่น การเดินเร็ว ตะกร้อ ฟุตบอล บาสเกตบอล และอื่นๆ ซึ่งช่วงของการออกกำลังกายนี้จะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาที และพยายามให้ความหนักหรือชีพจรถึง 60% ของชีพจรสูงสุด หรือให้รู้สึกว่าเหนื่อยพอประมาณ แต่อย่าให้หนักเกินไป ควรเช็คชีพจรเป็นระยะ หรือใช้การสังเกตอาการเหนื่อยอย่างสบาย ก็ถือว่าไม่หนักเกินไป แต่ถ้าออกกำลังกายแล้วหายใจไม่ทันหรือพูดไม่ออกแสดงว่าหนักเกินไป อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ การออกกำลังกายที่เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายเกิดการเผาไหม้อาหารในร่างกายโดยใช้ออกซิเจนในอากาศที่หายใจเข้าไปเพื่อทำให้เกิดพลังงาน การที่จะออกกำลังกายได้ถึงระดับนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ออกกำลังกายจะต้องเข้าใจให้ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 3 ช่วงการพักผ่อน อาจจะใช้กิจกรรมเหมือนการอบอุ่นร่างกาย คือการวิ่งเหยาะๆและการบริหารยืดเหยียดกล้ามเนื้อใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที เช่นเดียวกันควรจะค่อยๆผ่อนการออกกำลังกายที่น้อยลง แทนการหยุดออกกำลังกายโดยทันที ทั้งนี้เพื่อให้เลือดที่คั่งอยู่ตามกล้ามเนื้อได้มีโอกาสกลับคืนสู่หัวใจ การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ปฏิกิริยาต่อการออกกำลังกายเกิดขึ้นในหลายส่วนของร่างกายจะมีลักษณะต่างกัน ได้แก่ 1. กล้ามเนื้อ 2. หัวใจและหลอดเลือด 3. ปอดและการหายใจ 4. ระบบประสาท 5. ระบบและส่วนอื่นๆ บัญญัติ10ประการในการออกกำลังกาย 1. ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน 2. ออกกำลังกายครั้งละ 15-30 นาที 4. ออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าหักโหม 5. ควรอบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายและพักผ่อนร่างกายก่อนเริ่มออกกำลังกาย 6. ออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวัย 7. ออกกำลังกายให้ความสนุกสนาน 8. แต่งกายให้เหมาะสมกับชนิดของการออกกำลังกาย 9. ออกกำลังกายในสถานที่ปลอดภัย 10. ควรออกกำลังกายหลากหลายชนิด ข้อแนะนำบางประการ 1. การรับประทานอาหารควรกระทำก่อนออกกำลังกายอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง เพราะถ้ารับประทานอาหารอิ่มๆใหม่ๆ กระเพาะจะขยายตัว เลือดต้องไปเลี้ยงกระเพาะให้มากเป็นพิเศษ และทำให้ปอดและกระบังลมขยายตัวไม่ได้เต็มที่ อาจจะมีอาการจุกเสียดอาหารที่รับประทาน ควรเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆ เช่น จำพวกแป้ง คาร์โบไฮเดรต ส่วนอาหารจำพวกไขมันและโปรตีนไม่ควรรับประทานก่อนการออกกำลังกาย เพราะต้องใช้เวลาย่อยนานและให้พลังงานช้า 2. น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการออกกำลังกาย เพราะน้ำจะทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุล ทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติแม้จะทำงานหนักขึ้น โดยเฉพาะสภาพอากาศที่ร้อน ร่างกายจะเสียน้ำมากขึ้น ต้องได้รับการชดเชย โดยมีหลักการให้น้ำได้แก่ร่างกายดังนี้ ก่อนออกกำลังกาย 15 นาทีควรดื่มน้ำ1แก้ว ขณะออกกำลังกายควรดื่มน้ำ1แก้วทุกๆ 15-20 นาที เพื่อชดเชยกับน้ำที่ร่างกายสูญเสียไปกับเหงื่อ ขอบคุณค่ะ
ช่วงสาระน่ารู้จากสอาด สเตชั่น